ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจีและช่องอาจี New Car Family ค่ะ แล้ววันนี้เราพาทุกท่านค่ะ มาอยู่กันที่โชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ เพราะวันนี้ค่ะมีงานใหญ่ที่ Ford RMA ราชพฤกษ์พระราม 5 กับการส่งมอบรถค่ะ 4 คันแรกค่ะ ในประเทศไทยกับตัว Ford Ranger MSRT ค่ะ ที่ Ford RMA ราชพฤกษ์พระราม 5 ที่เราเห็นด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นตัวกระบะ Ford Ranger MSRT จะบอกว่าวันนี้งานยิ่งใหญ่มาก ๆ เลยค่ะ และด้วยลูกค้าที่เข้ามาค่ะ เป็น1ใน 4 คันแรกที่ส่งมอบให้เป็นรถแรกด้วย มีการเปิดงานไปแล้วเรียบร้อยค่ะ กับผู้บริหารจากทาง Ford RMA ของเราด้วยนี่เลยด้านหลังของเราตรงนี้ค่ะ ใครที่อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถสอบถามกับทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ได้ค่ะ กับตัว Ford Ranger MSRT ค่ะ ความพิเศษของเขาเป็นยังไงก็คันนี้ค่ะ ด้วยความที่เขาดีไซน์ออกมาค่ะ ให้สามารถใช้ความแรงในตัวทางเรียบได้ด้วย ตัวนี้ก็เป็นกระบะซิ่งทางเรียบอย่างที่เคยพาทุกคนได้รีวิวกันไปค่ะ วันนี้ก็ได้สัมผัสตัวรถที่จะส่งมอบและถือว่าน่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของด้านหน้าค่ะ ที่เขาทำมาค่ะ กับตัวสัญลักษณ์ของ Ford FORD ค่ะ ตรงทางด้านนี้ด้วย นี่เลย นี่เป็นสีขาวค่ะ พื้นด้านหลังเป็นเอกลักษณ์ของทาง Ford ค่ะ มีตัวกล้อง 360 องศาให้ และทางฝั่งของด้านหน้าที่เป็นการคาดกระจังด้านหน้า สีดำขนาดใหญ่ค่ะ พร้อมตัวฟอนต์ MSRT ค่ะ มีตัวลิ้นชายด้านหน้าด้านนี้มาด้วย ที่เป็นสีดำขนาดใหญ่ค่ะ นี่ถือว่าทำออกมาได้สวยแล้วก็น่าใช้งานเหมือนกัน และมีทางฝั่งของระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยให้ใช้งานด้วยค่ะ ทางฝั่งของไฟหน้าค่ะ จัดเต็มเหมือนกันกับตัว Ford Ranger MSRT ค่ะ ตัวไฟหน้าค่ะจะเป็นไฟหน้า Matrix LED ค่ะ ตัวไฟ Daytime Running Light รูปตัว C ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ค่ะ ด้านใน Performance LED มาด้วยนี่ก็จะเป็นความพิเศษของตัวด้านหน้าตัวรถ และอีกหนึ่งจุดค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ เมื่อเป็นรถกระบะทางเรียบแบบนี้ค่ะ ก็เพิ่มความโฉบเฉี่ยวมาจากบริเวณด้านหน้า และทำให้ตัวรถด้านหน้าดูบึกบึนด้วยค่ะ มาดูที่ล้อค่ะ ตัวล้อก็เป็นเอกลักษณ์เหมือนกัน แล้วก็ให้มาในตัวใหญ่ใน segment ของเขาเลยค่ะ กับตัวล้อค่ะ 275/45 R21 ค่ะ ตัวนี้ก็มีดิสเบรกด้านหน้า ตัวล้อเนี่ยใหญ่สีดำสวยเลย ตัวยางค่ะ ก็จะมีลักษณะของยาง Continental มาให้ นี่ช่วงล่างปรับเปลี่ยนใหม่ค่ะ เพื่อให้เข้ากับถนนบ้านเรา แล้วก็เซตช่วงล่างให้มาเป็นอย่างดีเลย นี่โป่งด้านข้างค่ะ สวยมากเลยค่ะ มีทางฝั่งของตัวกระจกมองข้างมาด้วยที่มีระบบเตือนมุมอับสายตาขนาดเปลี่ยนเลนให้ กระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นสีดำเลย เป็นตัดกับตัวรถที่เป็นสีเทาค่ะ Common Grey นี่งานเปิดตัวไปทุกคนก็